ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวยามเย็นครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน มาเที่ยวสวนเมลอนสวนเมลอนของไทยตามผมมาครับตามมานะครับ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะน้องชื่ออะไรครับช่วยแนะนำชื่อหน่อยครับ
สอครับ
ก็แล้วที่นี่ที่ไหนครับ
ตำบลคำดีครับ
อำเภอ
บางปะกง
จังหวัด
ฉะเชิงเทรา
ครับผมแล้วอันนี้คือสวนเมลอน
ครับผมครับ
ครับผมเอาเมลอนตรงนี้มันกี่เดือนแล้วครับ
สี่สิบห้าวันแล้วครับ
สี่สิบห้าวันสี่สิบห้าวันนี่อ่าซอฉีดโสมแดงไปกี่ครั้งแล้วครับ
หนึ่งจำไม่ได้ก็หนูจะฉีดสามวันหนึ่งครั้งครับ
อ๋อสามวันหนึ่งครั้งแล้วอัตราการฉีด
ครับผม
อีซีซี
ครับผม อ่าหนูจะฟ้าแดงนะครับนี่ขอดูนะครับ ตัวนี้นะครับ
ครับ
สิบซีซี สิบซีซี
ต่อน้ำ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรแล้วใส่อะไรบวกเลยครับอ่าคุณหมอ
ใส่อันนี้นะครับ T
อันนี้
ที เค โอ
อ่าก็
หนึ่งช้อน
ครับ
ใช้น้ำสองสองชั่วโมงครับ
อ่าโอเคครับอ่าเกษตรกรได้ยินไหมครับอันนี้เกษตรกรตัวจริงครับ
มันจะใช้ลองดูกันนะครับหนูจะใช้มันหลายรอบแล้วที่ยาตลาดนี่ครับผมจะใช้มาไปไม่ได้งานนะครับผม
อ๋ออ๋อครับ
ใบไม่เหลือนไม่ได้เก่งเลยครับหนูจะใช้ลองดูไอ้นี่นะครับผม
ครับผม ครับ ครับ
ซอมแดน นะครับผมแล้วก็ใช้ไอ้นี้ด้วยครับผม
นี่คือโออันนี้
ทีเค โอ
อ่าอ่าคุณซอ อ่าพาดูหนะครับฉีดแล้วคุณซอก็ฉีดฉีดนี้ไปด้วยกันเลยครับ
ครับผมครับเดี๋ยวพอจะฉีดให้ดูนะครับผม
แล้วแล้วแล้ว ครับผม
วิธีฉีดนะฮะ
ครับผม ครับผม
ตามเข้ามานะครับ
ครับตามไปนะครับตามมาพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกเมลอนตามมานะครับ
นี่ฮะ
ครับอ่าคุณหมอคุณหมอระวังนะครับ
ง่ายๆนะครับผม ง่ายๆนะครับ
นี่นี่นี่ครับ โอ้โหสุดยอดยาท้องตลาดนี่ต้นมันมีปัญหา
ต้องมีประหารใบไม่เหลือนแล้วก็รากมันเน่ามันเสียมต้นมันไม่ได้
ครับ
ใบมันเหลือง
กินเลยนะครับผม
อ๋อ
รากเน่า
รากเน่าครับผมไม่
ครับ
มันเสีย
ครับผม
ได้กินเสียหายนะครับผม
หาย
อ๋อใช้ถ้าใช้อ่าโทษนะครับ
ถ้าใช้โสมแดงแล้วดี
ใช้เราใช้โสมแดงเนี่ยคือแต่ก่อนนั้นเนี่ยใช้อ่าผลิตภัณฑ์คือยาท้องตลาด
ครับผมครับ
ใบเหลืองรากเน่า
ครับผมครับ
มันจะเป็นเยอะไหม
ออกเป็นเยอะนะครับผม
ตั้งแต่มาใช้โสมแดงนี่ของเรามีอาการอย่างนั้นนะครับ
ไม่มีครับดีมากครับผม
โอ้โหครับพี่น้องเกษตรกรครับ อันนี้คือคุณซอยืนยันเลยครับว่า ใช้อ่าตัวยาท้องตลาดเมลอนรากจะเน่า แล้วใบมันจะเหลืองแล้วผิวนี่มันจะไม่สวยอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ครับฟิวก็ไม่ไม่สวยครับฟิวไม่สวย
ผิวไม่สวยครับ ครับ ผิวไม่สวยแต่ตั้งแต่มาใช้ตัวนี้
ครับผม
ตั้งแต่มาใช้ตัว
โสมแดง
นี่ครับ โสมแดงเพชรบวกอะมิโนแล้วซอจะใส่ตัว
ซอมเดนฟิ
ที เค โอ
ที่คืออันนี้ป้องกันเชื้อโรคนะครับผม
ครับป้องกันในพวกเพลี้ยไฟไรแดง
ป้องกันเชื้อไฟเชื้อโรคอยากมันมันแรง
ครับ ครับอันนี้ครับ
มัน ป้องกันได้หมดครับอันนี้ครับ
เป็นไงครับยืนยันจากซอครับซอครับผมอันนี้ซอ
นี่ครับผม มันมันมันจะดูไกลๆนะครับดูใกล้ๆนะครับผมครับผมครับผม
ใช่อ่ะดูใกล้ๆเลยครับดูใกล้ๆครับแน่ซอบอกดูใกล้ๆครับ
จะได้แจ๋วนะครับผมจะได้ เห็นชัดๆนะครับผม
ชัดเจนนะครับ
โอเคนะ
อันนี้ใช้แล้วมันประทับใจแล้วผมอยากจะให้ซอ
โอเค
อยากจะให้ต่อฝากความมั่นใจกับเกษตรกร
ครับผมครับ
ว่าใช้ตัวนี้มันประหยัดต้นทุนยังไงดียังไง แล้วประทับใจยังไงเชิญครับลองให้ความมั่นใจหน่อยครับ
อ๋อผมก็เลยมันใช้ลองดูมันปล่อย มันใจผมแล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ลองดูครับดูครับใบก็งาน
เออ ดู ชอบ
ใบเขียวครับลุงก็ติดใจเลยนะครับผม
ครับผม โอ้โหครับ
ลุงติดใจมันก็ลูกก็มันเสมอนะครับผม
ครับผม
เลมอนใหญ่มอนไม่มีนะครับลูกเสมอนะครับผม
ครับเบลลอนลูกเสมอเป๊ะ
ลูกเสมอ
ลูกเสมอ
จริง
ก็สุดท้ายนี้ครับ ผมก็น่าอยากจะให้พี่น้องเกษตรกร ครับลองตัดสินใจใช้ดูครับโสมแดงครับผมอ่าคุณหมอฝากเบอร์หนะครับ สนใจ
เอามา มาก
สนใจ
อ่าโทร
สนใจโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง นะครับ
ครับผมก็ครับผมสุดท้ายนี้ ต้องขอขอบคุณข้อมูล
เยี่ยมครับ ครับขอบคุณครับ
คุณซอ
เยี่ยมนะครับลองดูครับ
ครับ
เยี่ยมจริงๆครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณบริษัทวอลีน่าเน็ตบอร์ด ที่ผลิตโสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์มาช่วยให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนได้เป็นอย่างดีครับครับผมสุดท้ายนี้
ครับ
ใครรู้จักเรา
ใครรู้จักเรา
เรา
คน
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 นั้น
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 โชค
โชคด
โชค
ดี
ี
ดี
โสมแดง
โสมแดง
รู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้
ไม่รู้จน
รู้จัก
จน
โอ้
โอ้ย
ย
ดี
เย้เยี่ยม